เอาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก่อนสาวผู้ไทยมีเวลาว่างให้เป็นประโยชน์และตอนนี้สาวผู้ไทยคิดเสมอใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ให้ได้มากที่สุดอย่าปล่อยเวลาให้ทิ้งผ่านไปเพราะว่าวันเวลาไม่รอคอยใครวันเวลาไม่รอคอยเรา เราสามารถทำอะไรได้ให้กับตัวเราเองเวลาอย่าปล่อยผ่านโอ้ยมาถึง อี พี ที่สี่สิบสามจ้า มีคนเอ็นดู มีคน เอ็นดู มีอยู่จริงค่ะ มีคนเอ็นดูคนรักคนเมตตามีอยู่จริงสาวผู้ไทยนี่นั่นแหละจ้าทุกอย่างอย่าไปท้ออย่าไปถอยมันทุกอย่างมันเป็นชีวิต ทุกอย่างมันเป็นชีวิตมีรักมีโลภโกรธหลงมันเป็นธรรมดาธรรมชาติค่ะธรรมชาติเจาะเจาะ เบาหลายไก่คอมันแห้ง ใครสนใจบ้างใครชอบฟังบ้างสาวผู้ไทยมานั่งเว้าทอล์กโชว์จ้าตอนนี้ก็สิเป็นทอล์กโชว์ เอ ไอ มากหลายทอล์กโชว์เนี่ย และอีกอย่างหนึ่งก็นั่งเว้าจังสี่มันกับสาวผู้ไทยก็ชอบด้วยนะ เพื่อนๆใครๆหลายๆคนก็จะได้เห็นหน้าเป็นๆเต็มหน้าจออาญาสินแบบนี้แล้วก็เราก็ออกมาแสดงตัวตนด้วยในอีกแบบหนึ่งตัวตนของเราเป็นแบบนี้เออเนาะ อยู่หน้าจอเป็นแบบนี้อยู่ข้างหลังจอก็เป็นแบบนี้ <laughs> จอทีวีจอโทรทัศน์พัดลมนี่นะจ๊ะพี่น้องเอ้ย มันว่างอะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ได้มากที่สุดชีวิตเราเอาอีอ่าแบบนี้ละจ้ะสาวผู้ไทยก็จะมาพูดคุยเนาะ มันหลายๆอย่างบางคนก็ท้อทำคลิปอืมทำคลิปไม่ต้องท้อจ้ะ ถ้ามีเวลาก็เฮ็ดมันไปโลดตราบใดที่มี Wi-Fi ตราบใดที่มีอินเทอร์เน็ตนะเฮ็ดมันโลด เฮ็ดมันมีเวลาก็เฮ็ดเออ ไม่มีเวลาก็ อย่าเพิ่งทำแค่นั้นเองจ้าอืมเอาเวลาให้ได้มากที่สุดถ้าคนไหนมีงานประจำก็เอางานประจำเราก่อนอันดับแรกแค่นั้นเองจ้าแต่สาวผู้ไทยมันงานประจำของสาวผู้ไทยก็คือทำงานบ้านจ้าอืมสาวผู้ไทยก็เอาเวลาหลังจากที่ทำงานบ้าน <laughs> ดูแลบ้านแล้วก็มานั่งเว้านั่งคุยนั่งพูดนั่งจ้านี่ล่ะจ้า มา อี พี ที่สี่สิบสามมีคนรักและเอ็นดู มีอยู่จริงใน โลกนี้จ้า อืมบางครั้งก็นี่แหละกะชีวิตคนเนาะ กว่าจะใหญ่กว่าจะโตเป็นสาว <laughs> มันก็ต้องมีผ่านชีวิตบ้างอะไรบ้างแหละจ้าชีวิตคนเราน่ะมันธรรมชาติมันธรรมดาจ้า กว่าจะเจอคนที่มันใช่อ่ะกว่าจะเจอคนที่เราโอ้ เดินเคียงข้างเคียงคู่ไปด้วยกันได้นะมันธรรมดาจ้าอันนี้นะมันธรรมชาติจ้าอย่าไปคิดยังไร อืม มันเป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องของธรรมชาติอืม มาได้ก็ไปได้แค่นั้นเองจ้าคิดแบบนี้เนาะอ้าวมีคนรักคนเมตตาอยู่ครั้งแรกที่ เกาหลี ทีเนี้ย เออพูดย้อนไปดีกว่าเอ้าพูดถึงการฝันเห็นงูอ่ะสาวผู้ไทยจะพูดย้อนไปนะ พูดย้อนไปใครเป็นบ้างสาวผู้ไทยเป็นนะคะใครเป็นบ้างจ้อจ้อ คิดบวกพลังบวกมีอยู่จริงคิดดีทำดีมีอยู่จริง อ่ะพูดถึงไทม์ไลน์ คนรักคนเอ็นดูคนเมตตาตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วกันอ่ะ ตั้งแต่อยู่เมืองไทยเนี่ยสาวผู้ไทยเนี่ยตั้งแต่ก้าวเดินเข้ามาทำงาน therapist ทำงานนวดที่อยากเรียนรู้ประสบการณ์อยากหาประสบการณ์เรียนรู้ก่อนที่จะไปเมืองนอกเนี่ย สาวผู้ไทยนี่ฝันเห็นงูอีกแล้วจ้าเจาะเจาะ พ่อแม่พี่น้องอันนี้ฝันจริงๆจังๆเลยไปนอนอยู่ที่บางแคสาวผู้ไทยไปเช่าเช่าห้องค่ะเช่าห้องอยู่คนเดียว ก่อนที่จะเดินทางไปเกาหลีนะคะสาวผู้ไทยไปเช่าห้องอยู่คนเดียวที่บางแค ห้องนั้นก็อุ้ยเป็นห้องที่แบบว่า ข้างในห้องก็จะเป็นแบบว่าเขาจะมีโต๊ะมีโซฟามีอะไรให้หมดเรียบร้อยไม่มีแต่โทรทัศน์ โทรทัศน์ก็มีหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วจ้ะแต่ตอนนั้นคือเรารอเอกสารที่จะไปเกาหลีแค่นั้นเองเราก็เลยไปทำงานรอ แล้วไปนอนเช่าห้องอยู่อยู่ห้องเนี้ยจ้ะที่เนี้ย แล้วก็ไปทำงานแล้วก็มานอน นอนตอนแรกๆนอนอยู่กับพี่สาวอ่ะ ก่อนที่จะไปเช่าห้องอยู่คนเดียวอ่ะไม่ได้ฝันอะไรเลยไม่ได้อะไรฝันเลย แต่พอไปเช่าห้องอยู่คนเดียวเท่านั้นแหละจ้ะพี่น้อง ไปนอนเช่าห้องอยู่คนเดียวอ่ะห้องนั้นอ่ะ ฝัน ฝันเห็นแต่งู ข้อยก็งงเจ้าของคือกันใครเป็นบ้างยกมือขึ้น <laughs> ใครเป็นบ้างยกมือขึ้นใครเป็นบ้าง งงเจ้าของเหมือนกันมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นอะไรอะไรเออ เรื่องนี้ ความฝันนะคะอันนี้มันเกี่ยวกับหรือเปล่าจำไม่ไม่ไม่เข้าใจไปอยู่คนเดียวพี่น้อง ไปอยู่คนเดียวฝัน ฝันแบบไหน นอนคนเดียวอยู่คนเดียว หาเลี้ยงตัวเอง หาเงินจริงๆตอนนั้นกำลังเดินทางคิดอยากหาเงินเลี้ยงตัวเอง ตั้งใจแน่วแน่ยกมือขึ้นหัวอยู่ไสก็ให้มีคนรักคนเมตตา อืมให้เจอคนดีทุกครั้ง นอนที่ไหนก็ขอให้เจอ ดีๆนะแม่ เจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาเว้าจังสี่ในปากในข้อนี่แหละจ้า ใครอยากเอาไปใช้ก็เอาไปใช้นะคะเรื่องนี้เราไม่ลบหลู่เรามองไม่เห็น เป็นวิทยาทานแล้วกัน อืม แล้วทีเนี้ย สาวผู้ไทยก็ไปนอนแล้วฝันครั้งแรกเลยจ้าพี่น้อง นอนในเตียง ซุมเจ้าเคยเห็นอันนี้บ่ อันนี้บอกจาก จากความจริงสัตย์จริงออกจากปากออกจากใจคนอย่างสาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดน อันนี้ความจริงไม่ได้มาทำคอนเทนต์นะคะ อันนี้เรื่องจริงความจริงเลย บอกเลย นอน นอน นอนอยู่ในเตียง เตียงมันก็ใหญ่เนาะมันเป็นเตียงคู่ เตียงคู่ เตียงใหญ่ก็จะเป็นเขาก็จะมีที่นอนให้อย่างสวยเลย เตียงก็จะเป็นสีดำ อ่า ที่นอนก็สีน้ำตาล ก็จะมีหมอนก็หมอนก็น้ำตาลเขาจะมีหมอนให้ เออ แล้วก็เตียงก็เบลอเทอแล้วนอนคนเดียว เตียงใหญ่ๆแล้วนอนคนเดียวนะพี่น้อง อืม สาวผู้ไทยก็ ฝัน เคยเห็นอัน เคยเห็นอัน รูป งูจงอางตัวใหญ่ๆนะไหม งู งู งูอ่ะ จงอางตัวใหญ่ๆ งู พ่อแม่งูนะ <laughs> บ่แม่นงูเหลือม เออบ่แม่นงูเหลือมเด้อบัดนี้ งูจงอางจ้ะ อันนี้ครั้งแรกอยู่เมืองไทยค่ะ งูจงอางตัวใหญ่ๆนะแม่ งูจงอางที่มันแผ่แม่เบี้ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยไหม แผ่แม่เบี้ยอย่างเงี้ยในฝันน่ะ แผ่แม่เบี้ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยไหม เขาค่อยๆแผ่แม่เบี้ยใหญ่ๆใหญ่ๆ แล้วทีเนี้ย เขาไม่ทำอะไรสาวผู้ไทยนะ แผ่แม่เบี้ยใหญ่ๆใหญ่ๆขึ้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เออ แล้วเขาก็เป็นหัวงูใหญ่ๆนะแม่จ้ะ แบบแบบเนี้ย เหมือนหินเลย <laughs> แผ่ออกลุกขึ้นตัวเบ้อเร่อ แล้วทีเนี้ยหัวเขาน่ะ อยู่ข้างบนหัวสาวผู้ไทย สาวผู้ไทยก็นอน นอนไม่ได้แบบนอนอยู่เนาะ เขาก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนหัวของสาวผู้ไทยอย่างเงี้ย แผ่แม่เบี้ยออกแล้วก็เหมือนเอาหัวเขาอะ บังแดดบังลมบังฝน โอ้ยพูดแล้ว เป็นอะไรที่แบบ โอ้ สาวผู้ไทยไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะฝัน แผ่แม่เบี้ยขึ้นอย่างนี้ เออ แล้วหัวเขาเบลอเบล่า แล้วก็คุมเราไว้ในความฝันนะจ๊ะ คุมเราอย่างไว้อย่างเงี้ย แล้วเราก็นอนหลับสบาย แต่หางเขา หางเขาก็อยู่ เขาก็หางของเขา เขาก็จะอยู่ข้างๆตัวของสาวผู้ไทย อยู่ข้างๆตัว ไม่ได้มา ไม่ได้มากอดมาเฟืออะไรสาวผู้ไทยเลยและงูแต่ละตัวเขาจะไม่มาพันไม่มาอะไรสาวผู้ไทยเลย เขาก็จะมาอยู่ข้างๆสาวผู้ไทยแขอ่างหางเขาก็จะอยู่ยาวๆไปจนฮอดปลายเท้าสาวผู้ไทยอ่ะ เออหางเขาเขาก็จะเคียงข้างอยู่สาวแต่หัวเขาน่ะ อู้คนฝันเห็นงูครั้งแรกนี่ตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ยแผ่แม่เบี้ยเป็นงูจงอาง หัวงามงามใหญ่สีดำมาคึกเลย สีดำอย่างสวยแบบสวยเลยที่เขาที่เห็นในรูปที่เห็นในรูปภาพที่เห็นในแบบนั้นเลยจ้ะ เป็นนิมิตหมายที่ดีคอยคอยฝัน เจองูครั้งแรก นี่ในความฝันฝันแบบนี้เจ้าว่าข่อยฝันข่อยก็นอนหลับแบบสบายอยู่ในห้องนี้ข่อยนอนหลับสบายเลย นอนหลับแบบว่าฝันก็ฝันจริง แต่ฝันจะเจอแต่งูแต่นอนหลับสบายพูดถึงอะนอนหลับสบาย ฝันก็เออเขาก็ไปแบบนี้ ตื่นขึ้นมา โอ้ตกใจตื่น โอ้ย ฝันเห็นงูจงอางแผ่แม่เบี้ยใส่เจ้าของ กะเราก็คิดว่า โอ้คงจะเป็น ปกปักรักษาเราเนาะไปไหนอะไรเงี้ยคิดแบบนี้เนาะสาวผู้ไทยคิดบวก ไปไหนก็มีผู้ใหญ่รักและเมตตาเอ็นดูปกปักรักษา ยิ่งตอนนั้นนะทำงานอยู่ที่บางแคเว่าวคือว่าวตอนนั้นก็มี คนรักคนเมตตาเราหลายคน <laughs> มีแต่ผู้ใหญ่มีเงินมีทองทั้งนั้นเลยตอนนั้นอะเออผู้ใหญ่รักเมตตาเราตอนนั้นช่วงก่อนที่จะไปทำงานเกาหลีอะ โอ้ มีผู้ใหญ่รักเมตตา มีแต่คนขี่เบนซ์ขี่อะไรมาอย่างเงี้ย เจอทิปหนักด้วยตอนนั้นสาวผู้ไทยก็คิดว่านั่นแหละจ้ะเป็นบุญวาสนาชะตาคอยย่างต่อ ความฝันที่สอง ฝันอีกเด้อจ้าฝันเห็นงูอีกนี่บ่ได้ฝันเดียวเด้อหลายฝัน โอเคจ้อจ้อ เจอกัน อี พี หน้า ในความฝัน